ให้ตัวเองเลยจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พี่น้อง
แล้วแต่ทำบุญกันจ้า
ตอนนี้อยู่ในงาน
วันนี้
พระสมุทรเจดีย์นะคะ
เป็นวันที่6ของงานแล้วจ้า
บรรยากาศในงานค่ะพี่น้อง
5 วัน 5 คืนผ่านไป ไวเหมือนโกหก วันนี้เข้ามาเป็นวันที่6ของงานแล้ว
ของเยอะมากค่ะ ของเยอะมาก
เพราะฉะนั้นก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆพี่น้องยังได้ทำความประกันพูดกัน
คนเยอะมาก คนหลายแฮงค่ะพี่น้อง
ปีนี้นี่ เหลือไม่เท่าเก่าแล้ว เพราะว่าเขากำหนดเอาไว้ วันเริ่มต้นกับวันสุดท้ายเขาก็กำหนดเอาไว้ด้วยเหมือนกัน
เวทีก็ตั้งแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อัปเดตหน้างานนะจ๊ะ ของกินก็หลายค่ะพี่น้อง หลายมาก ป๋อมแป๋มได้อันนมกรอบ งานค่อนข้างที่จะกว้าง น่าจะเป็นเทื่อแรกของหลาเลยแหละ นะคะพี่น้อง แล้วแบบพาไปเบิ่งเวทีก่อนค่ะ
สำหรับคืนนี้ที่ลานคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเราไปดูเวทีกันก่อนค่ะ
ชมสาวน้อย ลำเพลินโชว์ โอ้โหมาแล้วเมื่อเช้า5 คันรถบัส
เพิ่นว่าลำเพลินโชว์มาแล้ว 5 คันรถบัส
กับอีก 20 คันรถ10 ล้อ ยังมาขนไปสร้างเมืองใหม่ในประเทศชาติบ้านเมือง ตอนนี้ตั้งเวทีแล้ว ที่ลานจอดรถตลาดนัดของวัดสมุทรเจดีย์ คืนนี้พี่น้องคอหมอลำกลับไปม่วนชื่นโฮแซวกันได้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าเวทีค่ะพี่น้องค่ะ จากในงาน ป๋อมแป๋มย่างมาเบิ่ง ว่ามีหยังแหน่ บัดย่างไปบ่ได้ดอก มันบ่สุด เดี๋ยวเราไปดูเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์กันนะคะ ไปเบิ่งด้านหน้าค่ะพี่น้อง
เอาเดินไปเข้ามาเลยจ้า ซ้ายขวา สะดวกตรงไหนก็แวะเลยครับดอกไม้ ไม่มีแบงค์ย่อยก็แลกเลยครับซ้ายมือ มีแบงค์ย่อยไปแลกนะครับ
นี่มุมไก่ค่ะพี่น้อง วันนี้ตั้งเวทีได้เต็มรูปแบบเลยนะคะ ไปเลาะงานมา ย่างบ่ไหว มันหลายหม้องบ่จักสิหมุนไปทางใดค่ะพี่น้อง เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ เมื่อคืนคนหลายหลายค่ะ มื้อก่อนก็หลาย นี่นะคะ บรรยากาศข้างหน้าค่ะพี่น้อง หันหน้าเวทีเฉียงไปทางองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ เต็มรูปแบบเลยนะจ๊ะวันนี้ ยาวได้เท่าไหร่ยาวไปจ้ะเวที กว้างได้เท่าไหร่ เสียงกัน เพิ่นมาว่าสั่นแท้ จะว่าสั่นเกลือกิน ผู้ใส่แอคโคย่ามหัวค่ะพี่น้องค่ะ ลางมื้อกับหัวสองเที่ย ลางมื้อกับหัวสามเที่ย
อันบัดสุดท้ายว่าเป็นแต่หัวดอกไอ้เหี้ยน่ะบ่เป็นแต่หัวดอกเศร้าหัวจ้ะ
รู้สิเสียงเบิ่งแต่อยู่พี่ละมื้อนี้
ไม่ใช่หลายเด้อ
เอาอีหล่ามาแต่ยามใดลูก
ใส่มือนี้มาเดียวได้น่ะ
มาวัง
จะว่า10 เมตรเนาะ
มานั่งรถนะ
มาวังนี่แหละมาลงมานี่แหละครับ
อ๋อ วันตัวบอก
เนี่ยครับ แต่ว่าแต่ศรีสะเกษ
ว่าจงราคามือเดียวจะว่าสุดเท่าไหร่เนาะ
เฮ้ย
เนี่ยขวดเนี่ย
อาจารย์ค่ะ มันมีมิกอันไหนที่มิกแล้วเสียงบ่ไหลบ่ค่ะ
โอ้ เห็นบ่ได้ดอกครับ แต่บัดนั้นรถที่เบือบใส่ให้ยังไหลอยู่นะมัน โอ้แต่ว่าจะเป็นแต่คนก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะมือไฟกับแมนมือมีกับแมนแต่จะได้กินน้ำร่อยด้วยเนาะกับนักร้องเนาะ
ตอนนี้มีแต่ขนมค่ะ กินบ่ค่ะก่อนมันสิแหลกล้านไปกว่านี้
เราฝาดไปฝาดมา
ที่แรกมัน
หาตัวบอกหวานให้กันเนาะ
ที่แรกมันมาเป็นแผ่นเด้ หนูสิบอกความจริง มันนี่มันคือเป็นจังซี่เอาไปซิมึง
เห็นแล้วแกงไหมสิเนาะ
บ่เบิ่งแต่เต้นเล่ายังวะ
หมุนออกมาสั่น
ที่แรกก็บ่อยากให้หมูกินน้ำดอกแต่เบิ่งทรงเลยไปแต่กินบ่เบิด
ขอบคุณครับ บอกจะบอกว่าสิดอกเปลี่ยนไปเรียบร้อยไปเลยบ่
เราหยัดไหมมาดังกันเจ้าไปพูดแล้วอ่ะ เจ้าไปพูดแล้ว
นี่ล่ะมีจังไดก็ได้ให้เสียงหนูบ่ไหล
มันบ่ไหลดอกมันไหลเป็นบางมือล่ะ
โฟ อุ้ย
อ๋อแสดงว่าตรงมือเสียงไหลบ่
ค่ะมันไหลเป็นเอกลักษณ์ค่ะ คันบ่ไหลนั่นแสดงว่าบ่แม่น
มันเป็น character ครับ เนี่ยขันเรียบร้อยดิเสาไหลจึ๊ก
ว่างันอยากกินขนมไม่ได้อยากกินเอ็มร้อยแล้ว
ดับเลยนี่
นี่แหละค่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น
เสียงสิไหลหรือเปล่านะครับป๋อมแป๋ม
บ่ไหลบ่แม่นป๋อมแป๋มค่ะ บรรยากาศกับพี่น้อง ป้า ทีมผู้จัด หนูล่ะแกงไปแกงมาอีหลีมันละมุนเอกเล็กอีหลีว่ะ คันละบ่กูกินเนี่ยก็บ่กล้าให้เลากินเด้เพราะว่ามันแหลก มันแหลกลานอีหลีเดะ มึง ตอนซื้อมาก็เป็นแผ่น ถือแกงไปแกงมาสิแหละค่ะพี่น้อง มาเลยนะจ๊ะเมื่อแลงมีกลุ่มปิดด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาตั้งกล้องไลฟ์สดพบปะทุกคนนะคะ ไปทางไหนวะ หนูขออนุญาตปีน ไปด้วยค่ะ พี่น้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูมารับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ